มาทหารวันนี้เรามาเล่นอะไรกันทหาร
วันนี้เราจะมาพังตวนครับทุกพี่
วันนี้เราเป็นหน่วยซุ่มโจมตี
ใช่ฮะซุ่มโจมตี ซุ่มโจมตี
ซุ่มจนลิ้นจนพันลงกริบเลย
แต่ว่าเราไม่ได้มาซุ่มโจมตีแค่2คนใช่ไหม
วันนี้เรามีแขกรับเชิญ
ขอเปิดตัวทหารใหม่ครับผม
ดื้อดื้อ
เอ้ย
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับทหารใหม่
ชื่อแป้งบอยครับ
เป็นชื่อที่ดีมากก่อนที่จะดูนะอย่าลืมอะไรวะลืม
อย่าลืมที่จะกระทืบไลค์นะครับผม
อย่าลืมนะถ้าไม่กระทืบไลค์กูไม่ทำต่อนะ
โคตรโหด โอเคครับผม
ไปเล่นกันเถอะนะ
วางยังได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายยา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 ลาไนกาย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 าลาไนกา
คุณคิดว่าใครจะเป็นครับวันนี้ คุณคิดว่าใครจะเป็นครับ
อ๋อน่าจะเป็นมือคนแรกดีแล้ว
กูไม่ได้เป็นนี่กูพูดจริงกูพูดจากใจเลย
กูเจอที่ดีแล้วมาเป็น
เดี๋ยวกูจะไปเนียนก่อนมึงไม่รู้หรอกกูว่าเงียบๆนี่น้องแป้งเป็นแน่นอน
เดี๋ยว
ไปไกลๆกันดิกูจะเนียน
ต้องไป
สายซุ่มโจมตี
กูต้องไป
อุ้ย
แม่แค่นี้แหละเนียนละ เนียนละ
เนียนนะ ทหารอยู่ไหนกันหมดทหาร
ถ้าฆาตกรมาตายเตรียมตาย
ทหารอยู่ไหนกันหมดทหาร
อยู่ที่ทางขึ้นรถไฟไอ้ทางลงรถไฟขึ้นมึงอย่ามาบังกูสิ อยู่อย่างนี้ดีกว่า
เนียนเลย
พี่มีฮานูพี่มีฮานูอย่ามากลัว
เดี๋ยวทหารขอทัวร์แป๊บนึงตอนนี้ไอ้ฆาตกรมันเป็นไผนี่
กูไม่รู้นะกูว่ามึงแน่นอนเป้เนี่ยเนียนเนียนนะเนียนนะมึง
เนียนมันผีอะไรกูกำลังหาเนี่ย กูอาจจะเป็นมึงก็ได้
ไม่เป็นกูอยู่น้องแป้งเนี่ยเห็นไหม
จริงดิมึงอาจจะหลอกเหมือนคลิปที่แล้วว่าได้
หลอกอะไรกูโชว์ธนูให้น้องแป้งดูเนี่ย
เอ้าฆาตกรก็ถือธนูได้เลยวะ
มันเปิดมาปุ๊บกูมีธนูเลยไง
อ๋อขนาดนั้นเลย
มึงเนียนมึงอยู่ไหนไม่รู้อะเขาอยู่นี่เต็มเลย
กูกำลังแอบอยู่
เนียนเนียน
ใคร
ไอ้นี่มึงไปไกลๆสิกูตาย
ผีหลอกอะไรเงี้ยวะประตูปิดเองเลย
ไป ไปละ
อุ้ย
เดี๋ยวฆาตกรมันอยู่ใกล้ๆกูแล้วบอกว่ากูใส่เนี่ย
รู้มึงเหรอ มึงอยู่ไหนมึงเนี่ยบอกว่ามาทางออกรถไฟเนี่ยที่บ้านปริศนาอุ้ยมีคนมามีคนมา
กูไป
อย่ายิงอย่ายิง เออ กูบอกแล้วมึงเป็น ไอ้ดา
เจอยิงกูอีกเอ้ย
ไอ้เลวมึงทรยศ
ไอ้ห่ามึงยิงกูทำไมกูใส่จะไปฆ่าแล้ว
โอ้แบบนี้แอบที่ไหนดี
กู innocent กูบอกจากใจจริงเป้
อ่ะเจอสิทธิ์เซตเดิม
แบบนี้เอ้ยกูรู้ว่ามึงเป็นใช่ไหมเป้
เป็นมาก วันนี้กูเป็น innocent ดีเว้ย
หาที่แอบแจ่ม
มาวันนี้ก็ไปแอบไหนดีวะ
เรื่องของมึง
เจ้าของมึงกูไม่เป็นละกันนะ
เฮ้ยนี่คนเนียนเลยนี่เป้
อันนี้มันมืดเกินนะอันนี้
เป้มาตรงดาบก่อนก็ได้เดี๋ยวกูพาไป ใครเป็น
ไม่สุดชีวิตก็
ๆหนูไม่ทัน
เป้เป้ไหนเป้
หนูไม่ได้เป็นค่ะหนูไม่ได้เป็น
เป้ไหนเป้
อย่ากูขึ้นรถไฟไม่ได้เลยวะ
เอ้ยใครเป็นวะแม่งตามกูมา
กูเห็นเมื่อกี้มึงอะเป็น
ไม่ได้เป็นกูพูดจริง
มึงถือดาบต่อหน้าต่อตากูอยู่
เฮ้ยแล้วทำไมอันนี้มัน เดินมามันตายวะเดี๋ยวกูขึ้นรถไฟกันละ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก
กูเห็นอะไรเหี้ยต่อหน้าต่อตาเลย
อ้าวชิบหายไปดักทางออก
ใครมาถือดาบวะ
อย่าทำร้ายกันเลย ไปสิขึ้นไปสิขึ้นไปไหมอ้าว
นั่น มันมาละ
เป้กูรู้แล้วใคร
เอาก็หลอกฟ้าได้สามเนาะ โอ้
Surprise, motherfucker. Run.
เดี๋ยว อู้ ไม่ได้แดกบอกเลยนะ
เนี่ยแม่งเห็นไอ้เหี้ยแม่ง
จุ สมาสเตอร์
สักเป็นดิ เดี๋ยวแม่งมาเอาธนูตรงกลางเลยเบน
มาเซ่มาเซ่ ขึ้นรถไฟจนเวลามจะหมดแล้ว <laughs> ขึ้นหมดไปอย่างนี้แหละ
อ๋อ
อืม
ฆาตกรค่อนข้างที่จะโหด
พลทหารเป็นฆาตกร
เขาจะไม่เป็นคนโหดอย่างนี้
โอ้ตายตาย
มึงอย่ายิงกูเอาข้างหลังมึง กูไปแล้ว
มาแล้วเบนมึงมาแล้วตาย
กูไปแล้วมามันมาแล้ว
ตอนนี้ครับ สู้กลางรถไฟเดี๋ยวไอ้โหดชิบหายเลย
ไฟเหรอจะไฟเหรอ ดาบเดี๋ยวธนูเห็นธนูแล้วดูจะไม่ทันข้าหรอก
โยนดาบดิน้องเบนโยนดาบ
โอ้ยโอ้ยขาดละ ธนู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  มาเซ่มาเซ่มาเซ่ ปิ้ว
อืม
โคตรแยบยน จะไม่ได้เด็กแค่แน่นอนแค่บอกเลย
อยู่ไหนกันเอ่ย
ไม่บอก อยู่ไม่เวลาหมด
เล่นอะไรกันนะเดี๋ยว
คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองเป้
หนูเป็น innocent เนี่ยหนูมีธนู
เหรอ
ครับ
อาจจะเนียนเดียว มาแล้วมาแล้ว มึงไม่ยิงก็เลยโน่
กูกำลังกด F5 อยู่กูกำลังเลื่อนมาจะ
ไม่งั้นจะเนียน
โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้
โคตรโหด
โอ้
ย่ากูอยู่ไหนนะ
อ้าวเป็น detective
innocent อีกแล้ว
มาคราวนี้กูเป็นคนเดียว
มึงอ่ะมึงเป็นแน่นอนเป้มึงพูดอย่างนี้เลย
เป็นมาผีอะไรกู
มึงขี้หมูกูว่าเอาย่ามันนะไม่ใช่แอบอะไรคนอ่ะแอบไอ้พวกเดียวกันนี่แหละมึงเป็นบ่อยชิบหาย
ไม่มีที่แอบอ่ะเนี่ย
จึงเจอใบไม้แล้วอุ้ยเนียนด้วย
หาใบไม้กันด่านนี้ไม่มีใบไม้เลยวะ
ตรงกลางเลยค่ะพี่เบน
มันมีตรงกลางเยอะแยะ
เดี๋ยว
กูยังหาที่ขึ้นไม่เจอเลย
อยู่มุมๆเลยฮะเดี๋ยวนะพี่
ประตูไม่เปิดยัง
ก็จะแจ่ม
เป้มึงเป็นใช่ไหม
เป็นอะไรวะกูอยู่กับน้ำแป้งเนี่ย
แน่แน่แน่แอบเนียน
ใครเป็นใครเป็น
เก็บทองข้างบนแม่งโคตรเยอะเลย
เราต้องออกไปสำรวจดูซิว่าใครเป็น murder ปึ๊บใครอะ เป็น
<laughs>
หนูว่า
กูว่ามันเป็นแน่นอน
มันทำแม่งทำแม่งนะที่เป็นแล้วเงียบๆอย่างนี้นะไม่หาที่แอบด้วย
กู
ช่วงนี้ขี้เกียจพูดไงโอ้
<laughs> รู้สึกว่า มันแปลกๆแล้วนะคะพี่เบน หนูว่ามันใช่แน่ๆเลย หมวกสีฟ้าไม่น่าใช่นะ
นะ
ไอ้บอลสีฟ้า
ทีมันได้เงียบมันก็เงียบ
อุ้ย
นี่ไงธนู
เห็นแล้ว
ไปแล้ว
ธนูนี่ไง
มันยังไม่เห็นนะมันยังเห็นเลย
อยู่ไหนวะ
รอให้เวลาหมดค่ะพี่เป้
อุ้ยแล้วอีกเยอะหลาย
ใช่แน่
เฮ้ยไอ้อเล็กเป็นเชื่อดิ
เนี่ยมันเหลือสามสี่คนเนี่ย
อเล็กเป็นมึงไม่เชื่อกู
เราจะอยู่อย่างนี้อีกยาวนาน
โคตรเนียนนะ
ไม่มันผัดกันเป็นหรือเปล่าวะ ยังเผยท่าแท้มึงออกมาเป็น
กูเป็นคนดีกูบอกไว้เลยแค่กูมีดาบติดแค่นั้นแหละ
กูรอดู
รู้สึกเนียนมากเลย
ก็จะเนียนอยู่นี่มา หลายทีแล้วเป็นเมื่อไหร่นี่มาวะ ตั้งใจเหลือเกิน
ไปเลยเดี๋ยวกูเห็นแล้ว อ้าวไปไหนแล้ววะ มึงโคตรเนียนอะ
โหยหาความรักความเมตตา
เหี้ยนะเป้ <laughs> เหี้ยนะ
ไอ้สัตว์เลย
อุ้ย อุ้ยมันมาแล้ว
ทำไมไม่ดี
โอ้ยจ้ะ
ไอ้เหี้ย
แม่งโคตรโฟกโดนเฉย
ไอ้เหี้ยคนนั้นอ่ะ โอ
บอกแล้วเป้
้
มึงเล่นกับกูมึงไม่ผิดคนละ เย่ เย่
โนคิดหาย
เย่
คนจะอะไรอ่ะ
โอเคครับมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผมนะเป้ นะครับผม
ท้ายคลิปนะ
ก็นะฮะวันนี้นะฮะน้องแป้งนะครับก็ไปนอนก่อนแล้วนะครับผมเนื่องจากมามันดึกแล้วนะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็ใครชอบก็อย่าลืมกด
ใช่
subscribe นะฮะกดติดตามด้วยกันละกันนะครับแล้วก็กด่
ใช
ติดตามนะฮะช่องของทีมงานเราด้วยนะฮะที่มา collab กันวันนี้นะครับผมตรงนี้เลยนะครับผม
ผม
นั่นแหละ นะ แล้วก็ฝากไป report ช่องไอเป้ด้วยนะครับผม
ตอนนี้ ไม่เกี่ยวกับกูเลย
เราเล่นอย่าไปทำนะครับผมนะไปติดตามด้วยกันละกันตามช่องน้องแป้งด้วยกันละกันนะครับผมแกเป้มีคำคมอะไรไหมวันนี้
อ่า ครับผม
มีน้องๆคิดถึงอ่ะ
คำคม อ่ะเอาคมพูดเลยเหรอ
เออ
จะจำเราไปนอนนะ ใจจิกเด็กตายบนปากโอ่ง
ปวดจิต
คุณเหนื่อย
ไปเถอะกูว่าปิดคลิปแล้วมาสมองกูไปแล้ว โอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม
โอเคนะฮะ
ปวดจิต
โง่ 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 โง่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 
โคตรโหด
โง่